นาฬิกาประเภทดำน้ำได้รับความนิยมอย่างมากคือ Rolex Submariner และนาฬิการุ่นนี้มีฝาแฝด ฝาแฝดของเขาคือนาฬิการุ่นไหน มีคำตอบอยู่ในวิดีโอตอนนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับคำเฉลยคือนาฬิกา Tudor รุ่น Black Bay นะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้ผมก่อนได้เลยนะครับ เรามาดูกันว่านาฬิกาฝาแฝดนั้นแฝดกันอย่างไร พูดถึงนาฬิกา Rolex ก่อนนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่อดีต Hans Wilsdorf เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ของ Rolex ในอดีตและทำการพัฒนานาฬิกา Rolex เนี่ยออกมาอย่างมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ก่อตั้งแบรนด์เนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำให้นาฬิกาที่มีคุณภาพนั้นมีราคาที่ถูกลงครึ่งหนึ่งประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแทนของแบรนด์รุ่นนั้นคือ Tudor ในปี หนึ่งเก้าสองหก เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งโรงงานและบริษัทของ Tudor Hans Wilsdorf เป็นผู้ให้กำเนิดสิ่งนั้น หลังจาก Hans Wilsdorf มีความตั้งใจที่จะทำให้นาฬิกานั้นมีคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับและราคาที่ถูกลงในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ Rolex ออกแบบนาฬิกาดำน้ำนะครับ หรือเรียกว่านาฬิกากันน้ำก็ได้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร และในปีเดียวกัน Tudor นั้นก็ได้มีนาฬิการุ่นดำน้ำด้วยเช่นกัน คือระยะที่ หนึ่งร้อย เมตร หลังจากนั้นอีก สี่ ปีนะครับ ในปี หนึ่งเก้าห้าแปด นาฬิกาดำน้ำกลายเป็น สองร้อย เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย story ของแบรนด์ Tudor เนี่ยมันล้อมากับแบรนด์ของ Rolex แต่ชื่อของเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน คือรุ่น Submariner ปัจจุบันนี้ในมือของผมคือ สามร้อย เมตร และต่อไปจนถึง หนึ่งพัน เมตร สี่พัน เมตร และ หนึ่งหมื่น เมตรนะครับ Rolex นั้นให้รายละเอียดของวิธีการออกแบบของ Rolex อย่างยอดเยี่ยม ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า Tudor นั้นอย่างที่บอกนะครับ จุดเริ่มต้นของเขาคือก่อตั้งแบรนด์ของเขาด้วยการตั้งโรงงานของเขาเอง โรงงานของเขานั้นได้ทำการผลิตนาฬิกาภายใต้เทคโนโลยีของ Rolex อย่างไรก็ตามคำว่า Rolex เนี่ยเป็นที่ติดหูและเป็นความเข้าใจของผู้คนไปแล้วว่าเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกัน ซึ่งความเข้าใจอันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่ามีบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน คือกลไกของ Rolex และ Tudor นั้นใช้คนละตัวนะครับ ในอดีตนั้น Tudor ใช้ caliber ของ อี ที เอ แต่ปัจจุบันนี้ Tudor ได้ทำการผลิตเครื่องเป็นของตัวเอง เรียกว่าเป็นเครื่อง in-house นั่นเอง และในปี สองพันเก้า นะครับ Tudor นั้นได้เริ่มที่จะผลิตนาฬิกาโดยการออกแบบดีไซน์แบบย้อนยุค หรือเรียกว่าเป็นการทำ Legendary นั่นเองวิธีการทำนาฬิกาของเขาคือใช้วัสดุที่แตกต่างออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนที่เป็น stainless steel เป็นบรอนซ์หน้าปัดที่เป็นวินเทจเช่นหน้าปัดสีแดงอมน้ำตาล หรือขอบที่เป็นสีแดง หรือน้ำเงินที่เป็นน้ำเงินเข้มแบบนี้นะครับ การทำดีไซน์ของเขาเนี่ยย้อนกลับไปสู่ความคลาสสิกในแบบดั้งเดิมตั้งแต่ยุคปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เพราะฉะนั้นความเป็นสีดำของนาฬิกายี่ห้อ Tudor เนี่ยมีการนำมาใช้มากเลยนะครับ และก็การให้รายละเอียดของราคาของเขาเนี่ยยังคงราคาแบบครึ่งหนึ่งของ Rolex ความตั้งใจเดิมของ Hans Wilsdorf จนถึงปัจจุบันนี้เป็นความตั้งใจที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกา Tudor รุ่น Black Bay เนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จของการเปลี่ยนยุคของ Tudor ตั้งแต่ปี สองพันเก้า เลยนะครับ อันนั้นพูดถึงการออกแบบดีไซน์ของรุ่นต่อรุ่น แต่อย่างไรก็ตามคนยังเข้าใจว่าแบรนด์ Tudor และ Rolex มันถูกผสมผสานเข้าด้วยกัน ซึ่งปี สองพันสิบสอง นั้นเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จโดยการเป็นตัวเองโดยชัดเจนของคำว่า Tudor โดยการเปลี่ยนแปลงทั้งรูปแบบทั้งกลไกเครื่องของเขา ทั้งวิธีการใช้วัสดุและการให้ตราสัญลักษณ์ที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง หลังจากในปี สองพันสิบสอง ความเป็นแบรนด์ของเขามีความเป็นตัวของตัวเองโดยชัดเจนแล้วนะครับ Tudor นั้นเพิ่มฟังก์ชันให้กับ product ของตัวเอง โดยการทำฟังก์ชันเป็นแบบจับเวลาและเป็นนาฬิกาดำน้ำด้วยตัวของเขาเอง แต่ว่าแบรนด์ของ Rolex ไม่ทำแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นตัวของตัวเองแบรนด์ Tudor นั้นให้รายละเอียดของฟังก์ชันที่มากกว่าสำหรับผู้คนที่ต้องการเสพแบรนด์ของ Tudor นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าความเป็นพี่เป็นน้องของนาฬิกา Tudor และ Rolex เนี่ยมีความแตกต่างกันแบบไหน ในมือขวาของผมเป็น Rolex รุ่น Submariner มีฟังก์ชันอยู่ สอง อย่างคือนาฬิกาที่มีวันที่และไม่มีวันที่นะครับ ในมือของผมคือตัวที่มีวันที่นะครับ และ Tudor Black Bay นั้นมีฟังก์ชันที่มากกว่านะครับ คือมีรุ่นที่มีวันที่และไม่มีวันที่รวมถึงตัวนี้เป็นนาฬิกาที่เป็นฟังก์ชันจับเวลา แต่ว่าในสไตล์ของวิธีการออกแบบนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ปัจจุบันเราจะเห็นว่านาฬิกา Rolex รุ่น Submariner เนี่ยมีการพัฒนาโดยให้ความทันสมัยมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบที่เป็นเซรามิกหรือสีสันและดีไซน์ที่มีความเป็นโมเดิร์นมากขึ้นนะครับ แต่ว่า Tudor นั้นกลับสวนทางครับ มีการออกแบบที่ย้อนยุคกลับไป หรือเรียกว่าเป็น Legendary กลับไปในยุคตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ เขามีวิธีการออกแบบให้ย้อนยุคกลับไป แต่ว่า Rolex นั้นออกแบบให้มีความทันสมัยและล้ำหน้ามากขึ้น อันนี้แหละเป็นความแตกต่างของแบรนด์ฝาแฝด Rolex และ Tudor และสิ่งที่แตกต่างในเรื่องของดีไซน์ Tudor ที่ผมได้พูดว่ามันย้อนยุคนะครับ คือ Tudor นั้นให้รายละเอียดของอุปกรณ์ที่แตกต่างเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นอกจากที่จะเป็นสายเหล็กแล้วเนี่ยยังมีสายหนังและสายไนลอนเพิ่มขึ้นมาสำหรับอุปกรณ์ที่ Tudor ให้มาด้วยนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของการใช้งานแบบฟังก์ชันจริงๆที่ Tudor เนี่ยคำนึงถึง แต่ว่า Rolex ไม่เคยมีให้นะครับ มากกว่านั้นเราจะเห็นสีสันบน Black Bay ที่มากกว่า Submariner นะครับ Black Bay นั้นมีสีสัน เช่นเขียว น้ำเงิน แดงที่ขอบ นอกจากเรื่องสีสันของ Tudor ที่ผมได้พูดไปนะครับ มีถึงเรื่องวัสดุที่แตกต่างด้วยนะครับ Rolex นั้นให้รายละเอียดของวัสดุตัวเรือนที่เป็น Stainless Steel และเป็นทองนะครับ แต่ว่า Tudor Black Bay นั้นมีรายละเอียดที่มากกว่าครับ เป็น Stainless Steel เป็นบรอนซ์และเป็นเซรามิกที่ตัวเรือนด้วยนะครับ อันนี้คือความแตกต่างกันชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมสนใจที่จะซื้อนาฬิกาประเภทดำน้ำสักเรือนหนึ่งในฟังก์ชันที่อาจจะเหมือนกันราคาคือแตกต่างกันประมาณครึ่งหนึ่ง นาฬิกา Rolex Submariner ขอบเซรามิกปัจจุบันนั้นราคาอยู่ที่ สามแสน กว่าในตัวเรือนสแตนเลสและ Tudor ถ้าเป็นรุ่น Black Bay สามเข็มในฟังก์ชันเดียวกันอาจจะมีราคาอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งคือแสนกว่าบาทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถหาซื้อได้ในช็อปโดยทั่วไปกับตัวแทนบริษัท Rolex แต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณตามหา Rolex Submariner ไม่ได้ Tudor นั้นให้คุณค่าเช่นเดียวกันกับ Rolex ประเภทดำน้ำ คุณได้มันแน่นอนราคาในช็อปนั้นคุณหาซื้อได้ราคามันไม่แพง อันเนี้ยเป็นรายละเอียดของความเป็นฝาแฝดพี่น้องกันระหว่างนาฬิกาประเภท Submariner คือดำน้ำและดำน้ำของ Tudor ครับ แฝดของเขามันอยู่ในมือของคุณเป็นคุณค่าของ Rolex ส่งผ่านจาก Hans Wilsdorf นั่นเองนะครับ พบกันผม Lek Mano